เด็กจิ๋วไอเด็กจิ๋วโดนแล้วจิ๋ว จิ๋วเอาด้านยาวแทงด้านยาวแทงจิ๋ว แทงดุนดุนดุนแขนสั้นจิ๋วแขนสั้น เอ้ยเด็กจิ๋วสั้นให้นอนเลยอ้าวอ้าว เด็กจิ๋ว หน้าชาเลยครับเด็กจิ๋ว นี่ใครกล้าได้ที่บ้านข้างทรง
หนูค่ะหนูกล้าค่ะ
จะรอมาอันโน้นมาจะลองขี่
มาค่ะเด็กจิ๋วกล้าค่ะกล้าที่จะท้าค่ะ
มันป่องไปต้องลมออกหน่อยฮะลองดูดิไหวไหมลองดูไหวไหม
น้องพิมพ์ไปนั่งใหม่อีต้นจับให้หนู
โอ้ย จิ๋ว ไอ้จิ๋วเท่านี้ลองขี่ซิได้ไหม ตรงตัวดีตรงตัวดีขาเตะน้ำด้วยไหวไหม ไม้ตีมาไม้ตี <laughs> แค่นี้ไม่อยู่อีกเหรอจิ๋ว
ยังไม่อยู่ค่ะ
เอาขาเตะน้ำด้วยทรงตัว ได้ยังได้ยัง ได้ยัง เอาหย่อนหย่อนเจโร่หย่อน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  ไหวไหมไหวไหม แล้วเจโร่พร้อมยังเด็กจิ๋วขึ้นแล้วนะ เอาไม้ตีเอาไม้ตี รับ เฮ้ยเกียว อย่าเพิ่ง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 ลงอย่าเพิ่งลง ได้แล้วเฮโร่ได้แล้วได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ไม้พร้อมยัง ยังเดี๋ยวก่อนเฮโร่ตั้งตัวก่อนเจียวให้เฮโร่ตั้งตัวก่อนเอาหมุนตัวเฮโร่หมุนตัวไปสู้แล้วเร็วเริ่มเริ่มเริ่มแล้วเจโร่ตีแล้วตี เจโร่แพ้ไปแล้วครับ
Oh no!
โถ่เจโร่เอาแล้ว แต่จิ๋วเยี่ยมมากครับเย่เป็นผู้ชนะครับ
วันนี้ตอนเมื่อกี้จะลงทำไมนะ
นั่น เอียงไปข้างหลังอ่ะ เริ่มเริ่มเริ่มเอาเจโร่ไม่มีไม้เดี๋ยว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 หยุดก่อนหยุดก่อนเจโร่ไม่มีไม้เอารับไม้ไป เอา พร้อมยังเจโร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจโร่ก่อนเดี๋ยว พร้อมยัง เริ่มเริ่มเริ่ม เอาลุยลุยเจโร่ตีตีตีเอา อ๋อเด็กจิ๋วโดนไปแล้วครับอ๋อเด็กจิ๋วโดนด้วยเจโร่ตกไปแล้วเด็กจิ๋วชนะเย้ รอบสามแล้วเจโร่รอบสามแลกเรือไหมแลกเรือ
แลกเรือไหม
ได้ได้
ได้ เจโร่ไม่น่าช่วยหรอก
เดี๋ยวรอบต่อไปใช้ปืนฉีดน้ำนะไหม
เนี่ยมา
ซับไปไหมอันเนี้ย นี่มาอยู่ที่ ฝีมืออยู่ที่ฝีมือเจโร่ พร้อมยัง
เอามา
เฮ้ยใจรอยังไม่ทันเริ่มเลย ใจรอ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เอาอันนั้นดีกว่าอันนั้นดีกว่า
อ้าวเปลี่ยนกลับเด็กจิ๋วเปลี่ยนกลับ
ไม่ได้
เปลี่ยนกลับเด็กจิ๋ว เฮ้ยเก่งมากจิ๋ว เฮ้ยเฮ้ย มา ครับ 1 2 3เริ่ม โอ้คราวนี้สูสีครับสูสีสูสีครับเด็กจิ๋ว เด็กจิ๋วโดนไปแล้วโอ้ยหน้าเละแล้วเด็กจิ๋วหน้าเละแล้วเด็กจิ๋วเด็กจิ๋วจะตกแล้วจะไม่ตก เด็กจิ๋วเกือบตกแล้วเจโรอ้าวจิ๋วตกไปแล้วเร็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 วเจโรชนะครับ เฮ้ยจิ๋วกลับขึ้นไม่ได้ยัง
เฮ้ย
จิ๋วกลับขึ้นไม่ได้ยังไม่ตีกันเด็กจิ๋วลุยเด็กจิ๋วลุยแหลกแล้วตอนนี้ใจโรใจโรเด็กจิ๋วลุยแหลกเจโรตกแล้วครับ เมื่อกี้ไม่นับนะถือว่าคลุมเครือค่ะไม่รู้เด็กจิ๋วตกไปยังนะฮะ
ตกแล้วค่ะเลยคือว่า
อ่ะ รอบสามเจโรสองสามเริ่ม
เดี๋ยวอันนี้นั่งไม่ดี
เอาไม่ทันแล้วเจโร จิ๋วลุยเลยลุยเลยตีเลยไอ้จิ๋วจะตกแล้วเด็กจิ๋วจะตกแล้วโอ้เด็กจิ๋วโดนซัดไปที่หน้า เบลอไหมครับเบลอไหมครับ ใช้ดุลครับใช้ดุลจิ๋วใช้ดุลช่วยได้ใช้ดุลดุลเอายาวๆดุลลูกยาวๆดุล ไอ้จิ๋วโดนอีกแล้วจิ๋วตกไปแล้วตกไหมตกไหมตกไปแล้ว
ไปอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ได้ได้ เจโรชนะเย้ เริ่ม ใช้ดวนจิ๋วใช้ดวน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  โอ้ยโดนไปแล้วเด็กจิ๋วโดนไปแล้วเด็กจิ๋วโดนไปแล้วครับ ใช้ด้านยาวดวนจิ๋วใช้ด้านยาวดวน โอ้ยคราวนี้เหนียวมากเหนียวมากเฮ้ยเฮ้ยเจโรเจโรตกเจโรตกแล้ว
เย้
เด็กจิ๋วชนะ3-1
ไปอีกรอบหนึ่งค่ะ
อีกรอบหนึ่งครับเจโรกล้าไหมกล้าไหม
จ้า
1 2 3เริ่ม ลุยเลยครับลุยโหเด็กจิ๋วปรีเข้ามาหาแล้วครับ ซัดเลยเด็กจิ๋วซัดเลยโอ้โดนแล้วเด็กจิ๋วโดนไปแล้วเด็กจิ๋วโดนซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเด็กจิ๋วหน้าโดนไปแล้วครับเด็กจิ๋วไอเด็กจิ๋วโดนแล้วเด็กจิ๋ว จิ๋วเอาด้านยาวแทงด้านยาวแทงจิ๋ว แทงดุนดุนดุนแขนสั้นจิ๋วแขนสั้น เฮ้ยเด็กจิ๋วซัดเลยโดนเลยอ้าวอ้าว เด็กจิ๋ว หน้าชาเลยครับเด็กจิ๋ว แล้วใช้ตัวเอาเด็กจิ๋ว เร็ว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 เด็กจิ๋วเกือบตกแล้วครับเกือบตกเลยเฮโร่ตกไปแล้ว เจ็บหน้าไม่จิ๋วโดนตีซ้ายขวาเลย
นี่แน่ค่ะ
พร้อมลุย เฮ้ยโหเด็กจิ๋วหลบมีหลบนะมีหลบมีหลบมีหลบไม่โดนไม่โดนเลย ไม่โดนเด็กจิ๋วโดนไปแล้วเด็กจิ๋วโดนไปแล้ว โอ้ย สูสีมากจิโร่รอบนี้สูสีมาก มีการเตะกันด้วยครับ ขย่มเรือขย่มเรือ ทำยังไงก็ได้ให้คู่ต่อสู้ล้มครับ ทิ้งหอกไปแล้วครับ
ไม่เอาไม้ดิ
ปล่อยไม้นะครับจิโร่แฟร์ปล่อยไม้ เป็นการต่อสู้มือเปล่าครับมือเปล่า ใครจะคว่ำก่อนนะครับใครจะคว่ำก่อน เฮ้ยเด็กจิ๋วตกจิ๋วตกไปแล้ว ตกไหมเจโร่ไปดูสิว่าตกไหม เด็กจิ๋ว ตกไปแล้ว ป๋าช่วยป๋าช่วย